สวัสดีครับ อาสอหอมาฮอดแล้วนะครับผม
ในตอนนี้
โอ้ หุ่นมาฮอดพี่กับแนวอยากแนวกินมาเลยเลยครับ
เนี้ยกินนะเนี้ยมาตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงสู้เด็กหน่อยกินนะครับผมมาฮอดแล้วนะครับฮอดบ้านพักไปแล้วฮอดบ้านพักฮอดที่อยู่แล้วนะครับ นี่ อันที่เดิมคุ้นเคยนะครับ มาฮอดมามาฮอดจอดถึงแล้ว ขนของขนกระเป๋าเข้าไปครับเข้าบ้านเข้าซอง
ยกกระเป๋าขึ้นเลยนะ แล้วมันมีแหงอยู่
อึ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาฮอดแล้วนะครับผม
เฮ้ยเมื่อยเมื่อยขี่รถ
เอาเวลาเห็นกองพัสดุพ่อบ่ มันมาฮอดบ่
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นสิ อืมเป็นไงเนาะหลังบ้านเฮาไปซ้อมมึงหลังบ้านกันนะ
อุ้ย มดแดงคืนน่ะ
คือหยัง
นั่นแล้ว
โอ้มดโอ้ยอีเจียมมันติดตรงเมียน
เจอทำความสะอาดได้หรอปะเนี่ย
อืมอืม
เอากล้องเขาอยู่แถว ได้ของข้าว
เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ไฟขึ้นก่อน มาฮอดบ้านฮอดซองนะครับ เอาเขามาในเกียวตัวนี้อยู่นี่ อันนี้เข้าไปก่อน แม่นบ่
หนาวหนาวหนาว
นั่นอยู่บ้านเฮาก็ล่มเลย เอาลองเขานี่ก็มีน้ำด้วยนี่เป็นกับฝนตก
ปลาหยาก็เลยบ่ได้ปลูกผักก็เลยหกขึ้นคือเก่า
<laughs> เอาคนบ่ได้อยู่เนาะจังได
โอ้ หกหก มันถือผล
มาแล้ว โอ้ตะไคร้ตะไคร้ซอหอตะไคร้ยายแหม่ม ติดอยู่ตัวนี่ เออนึกว่าเขาเพิ่นเกี่ยวแล้วมันได้เกี่ยวตัวนี้ มีหนูบ่น้อน่าจะมีหนูอยู่มั้งนี่ เอาบ่วงมานำอยู่เด้ครับเอาบ่วงมานำอยู่สิหาใส่หนูอยู่ เอานั่นดิ ห้อยเพิ่นกัดหญ้าไหมนั่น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  นั่นห้อยเพิ่นกัดหญ้าอยู่นั่น โอ้ สิได้ใส่แล้วมื้อแลงครับนี่ ไปส่งคนน้อยเขาโดมแล้วก็สิ มาหาใส่บ่วงแล้วบาดนี่เนี่ยทำเล เนี่ยป้าหนึ่งกับหนูนี่อยู่นี่ละอยู่ดอนนี่แหละหนูนี่ เนี่ย เรารอป้าเขานี่ มื้อนั้นไปหาอยู่บ้านบ่ได้จ้าโตครับ มันส่วนมากมันจะหนูหน่อยหนูตีนต่ำแหมหลาย เทิงเขาเขาเจ้าก็กำลังเกี่ยวหนูพันได้ถอนกัน ให้ให้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกหนูถอนๆกันไปอยู่หม้องจุ่มเดียวกันว่าซั่นไคแหน่ แอนแอนแอนคืออะไร
ต่างหูสั่งมาให้พี่กดเพราะว่าวันนั้นไม่มีต่างหูใส่ยืมพี่กดใส่แล้วเสียกิ่งนึงเลยสั่งมาให้อาย
อืม
ร้านเดิมสั่งมาให้พี่
อ่ะขนม ขนมของอิหยัง
ขนมหอยแครง
ขนมหอยแครงใส่ซิมแหน่แซ่บบ่
มันคือบักหอย
ใส่
มันคือหอยแครง
เอาคือบักหอยอีหลีเด้ครับน่ะบ่ฮ้อนเด้ครับ
มันคือหลากปลูก
อืมแซ่บนะอืม
หลากปลูกรับทุกแรงงู
อีหล่าเข้าซ้อมจักโมงลูก
หกโมงค่ะ
เข้าซ้อมหก
เจอกันที่โดมหกโมงนะคะ
อืม
เบิ้งโก้ยให้ผมเป็นตัวเท่
แต่งตัวใส่กระเป๋าเออกระเป๋า
กระเป๋าแค่สิบ
เนอะ
มา
สี่สิบบาทไปเลือกเอาที่ตลาดนะ
มาเขาก็นะถ้าจะกิน
ใจของ
ก้อยกับพุงเลี้ยง
กระเป๋ากระเป๋าแม่งคือคือแท้บัดนี้
มาถึงก็คือจะกินเลยนะ
อืม
จะหมาข้าวไว้จะกินก้อยมะละกอเย็นนี้
มาเข้ามาเข้าตำบักหุ่งปลาเฮายังบ่ปลาแห้ง
ก้อยบักฮุงใส่บักสัง
ปลาแห้งเฮายังบ่ยังอยู่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งเอิ้นทอดปลาแห้งเข้ากันปานหยังล่ะบาดนี้
โอ้ยมีแสงเฮียขนาด
เอ้า
พี่ตาทักทายกล้องหน่อยเป็นไงคะกลับบ้าน
สวัสดีครับมาเดี๋ยวไปรับมาบ้านเดี๋ยวช่วงนั้นบ้านเดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับผมไปรับมา
เป็นไงบ้างกับ
หนาวมากอุบลหนาวมาก
เป็นไงครับอุบล อื
ลมแฮงแฮง
ม ลมแรง
แม่นครับ
เมื่อไหร่กันเมื่อไหร่กันไปเลยไปส่งไอ้สั้นนะครับเรากลับอุบลบัดนี้เรานั่งรถมามาลงบขสละเอ็ดเลยรับมานำกันเลยนะครับคือมาเขาซ้อมเขาซ้อมมาแรงหกโมงแรงนะครับมาขนของขนของ
พี่เอาชุดแอนมาด้วยนะเอาชุดพี่แอนมาด้วย
เนี่ยนะใส่เบิ่งดูหันมาเบิ่ง
จะเอาไปใส่ออกงานนะคะใส่ออกงานที่กรุงเทพ
อื ม
ออกงานใส่อะไรออกงานจุดจุดจุดเพราะว่ามันไม่มีชุดที่มันมันไม่มีชุดที่มันเรียบร้อย
อืม
เราก็ได้
เนี่ยไมค์อีพ่อก็เปลี่ยนไมค์ให้เปลี่ยนนั่นถ่านให้แล้วเต็มเปี้ยแต่กี้อีพ่อแต่กี้อีพ่อเปลี่ยนนั่นไมค์แหมอีพ่อก็อั่นเปลี่ยนถ่านแหมลูก
อืม
อีพ่อลอกอันนี้ออกเบิด
คุณมือนี่ล่ะ
บัดนี้อีพ่อเอานี่ๆสังเกตนี่อีหล่าลองหมุนนี่ดู
อ๋อ
หมุนนะพี่หมุนนะพี่หมุนออกหมุนนะพี่นั่นเห็นบ่เออ
อ๋อ ผู้ฉลาดอ่ะ
เออบัดนี้บ่ต้องบ่ต้องแกะนั่นออกอะนอกจากเราจะเปลี่ยนสี
พ่อกรีดเอาบ่
เออเอามีดกรีดกรีดตามนี่รอยเส้นบัดนี้ก็หมุนปิดออกเลยเปลี่ยนถ่านใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว มีถ่านสำรองสองก้อน ของก็จะประมาณนี้นะครับ ลงกรุงเทพได้ยินว่า ผู้ใดสิไปนำผู้หนึ่ง
น้องแก้ม
นั่น
ไอ้น้องไปนะนี่เพราะว่าน้องกันแบบว่ารถเราก็ไม่ได้เตรียมเนาะของกับว่าหลายๆ
แม่น
แต่น้อง
ก็พอดี
น่าจะแบบแม่ม้นกับกับพ่อตุ้ยไม่ได้ไปน้ำเนาะเพราะว่า การลงกรุงเทพแต่ละครั้งการลงมาแต่ละเทียมันค่าใช้จ่ายมันหลายเขาจะอยู่ค่ะหนูกับที่กันแต่ว่าหนูก็ยังมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่คนคอย support นะคะทีนี้
อา
เราได้กำลังตรงนี้มาเราก็เอาน้องไปนำให้น้องแบบได้สะดวกสบายในการเดินทาง
แม่น
อันนี้เป็น
ซื้อมา ไปลักซื้อมาเอาคิดเบิ่งซื้อมาติดรถเพราะว่า มันจะฝนมันมาบ่รู้มื้อห้ามือกับฝนห้ามือกับแดดแบบ
บ่ ลงแต่ว่าลงไปกรุงเทพต้องเตรียมเดะ แถวกรุงเทพฝนบ่แน่นอนเดะลูกแถวกรุงเทพ
แล้วเราติดรถไว้
เนี่ย อันนี้พ่อเฮ็ดใส่ใหม่ให้
มันมันต่ำ
มันมัน มันเออ มันจะขูด มันจะขาดเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ตอนนี้ก็ขาด อันนี้ต้องมาใส่ ลำโพงนะครับ ขาดบ่ได้ไปไสมาไสติดนำตลอดนะครับ ไปบ้านไปนำมานี่เอาลงนำ
ของแพงเบิดยังเบิดแล้ว
มงกุฎลูกก็อยู่ในเซตนี้นะครับ อา เซตหนึ่ง อืม
เดี๋ยวจะซื้อกล้องมาใส่แยก
ไป
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
แยกออก เอา เอาไปพู้นเลย อ้าว เพิ่นมาใส่ โอ้โฮ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้า นึกว่าเพิ่นมาใส่บ่วง อีพ่อว่าสิใส่บ่วงอยู่ อ้าว หรือเพิ่นมาใส่บ่วงบ่ บ่แม่นเพิ่นหยังบุ อีพ่อสิมาใส่บ่วงอยู่ แล้วแล้ว
พอล้างรถเดี๋ยว
อะ เออ พ่อล้างรถ ล้างแรงล้างจอเจ้ามาน่ะ เอาปิดคลิปให้หน่อยลูก
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคืนนี้นะคะหกโมงเพื่อนนัดเขาซ้อมเดี๋ยวเจ้าหน้าพี่นุพี่เกงกลับมาหอดนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแพงนะคะ ติดตามคลิปบอช่องลูกสาวกับช่องพี่พ่อนะคะ
อ่า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ